สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ คุณครูพี่เฟิร์สนะครับ ในสัปดาห์ที่สองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูพี่เฟิร์สจะมาสอนเกี่ยวกับหัวข้อ ของเรื่องของข้อมูลหรือว่าภาษาอังกฤษอ่านว่า Data นะครับ อ่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ต้องเรียนออนไลน์กันก่อนนะครับ ก็นักเรียนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม อ่า ต่อไป ข้อมูลนะครับ เรามาดูก่อนว่า ดูกันก่อนว่าข้อมูลเนี่ย ข้อมูลคืออะไร อ่า ข้อมูลมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ที่เราสนใจเกี่ยวกับบุคคล สัตว์ สิ่งของ สถานที่ต่างๆ อ่า ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับ ว่าเกี่ยวข้องเวลาเนี่ยครับ นับตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าเลย เราจะรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทางไหนบ้าง หรือว่าเราเจอข้อมูลอะไรบ้างในตอนเช้าเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยครับ บางคนเป็นไงครับ ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ ได้ยินเสียงวิทยุ อ่า ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ ได้ยินเสียงนกร้อง อ่า เช้ามาปุ๊บ ยังไงครับ โทรทัศน์ อ่า บางคนตื่นเช้ามาปุ๊บ เดินทางโรงเรียน เจอเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างทางที่ไปโรงเรียน อ่า นั่นก็นับเป็นข้อมูลเลยนะครับ ผมว่าจะเป็นจากวิทยุ โทรทัศน์ อ่า หรือว่าหนังสือพิมพ์ หรือว่าคำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน อ่า ขนาดเดินทางไปมาโรงเรียนเนี่ยครับ อาจเจอป้ายประกาศตามทางเราก็แวะอ่าน ใช่ไหมครับ อ่า หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย อ่า นะครับ ต่อไปนะครับผม ลักษณะของข้อมูลที่ดีเลย ข้อมูลที่ดีเลย อ่า ก็มีแหล่งที่มาของข้อมูลชัดเจน อ่า สมมุติช่วงนี้เป็นช่วงการกักตัวอยู่บ้าน เรียนออนไลน์ นักเรียนบางคนทุกคนก็ใช้โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า เราอาจจะเจอข้อมูลต่างๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Facebook นี้เป็นข้อมูล มีทั้งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และเชื่อถือไม่ได้นะครับ บางข่าวบางเหตุการณ์ก็เป็นเหตุการณ์ปลอมนะครับ จากผู้ไม่หวังดีนะครับ ที่ทำ เอ่อ ข่าวปลอมขึ้นมาล่อลวงผู้คนต่างๆใน Facebook อ่า ที่เกิดขึ้นที่เราเห็นเป็นประจำ อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องการมีการคัดกรองข้อมูล แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็เราศึกษาหาข้อมูลว่าข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยครับ เป็นข้อมูลที่จริงแท้แค่ไหน อ่า เราต้องศึกษาข้อมูลจากแหล่งที่มาหลายที่ อ่า ถ้าเจอข้อมูลจากแหล่งที่มาแค่ที่เดียว เราอย่าฟันธงนะครับว่าข้อมูล ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่จริงเสมอไปนะครับ อ่า วันนี้นะครับครูมาสอนว่าลักษณะของข้อมูลที่ดีเนี่ยครับเป็นยังไง มีแหล่งข้อมูลที่ชัดเจนสามารถสืบค้นได้มีหลักฐานอ้างอิง อืม เช่น ข้อมูลจาก Facebook จากเพจต่างๆ อ่า สามารถสืบค้นข้อมูลได้ครับว่ามีหลักฐานอ้างอิงจริงๆว่าให้เครดิตว่าเกิดจาก สถานที่ไหน เวลาไหน แจ้งอย่างชัดเจน อ่า มีความเป็นปัจจุบันและทันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อ่า เช่น ระบุเวลาอย่างชัดเจนนะ อ่า เกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ อ่า ต่อไป ข้อมูลที่มีความชัดเจนไม่ซับซ้อน เช่น ข้อมูลที่อ่านแล้วเป็นยังไง เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน อ่านแล้วไม่งง อ่า นะครับ อ่านไปอ่านมานี่งง อ่า วนกลับมาที่เดิม ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อ่านปุ๊บเข้าใจปั๊บเลย อ่า ต่อไปแหล่งข้อมูล อ่า จากการมองเห็น อ่า เราสามารถหาแหล่งข้อมูลจากการมองเห็น เช่น เราดูข่าวจากโทรทัศน์ การอ่านหนังสือพิมพ์ อ่า จากการได้ยิน เช่น ฟังจากวิทยุ จากโทรทัศน์ รับทราบข้อมูลจากการประสาทประกาศเสียงตามสาย อ่า การมองเห็น เช่น การดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือพิมพ์ต่างๆ อ่านนิตยสาร อ่า อ่านข่าวต่างๆ อ่า เช่น เราเดินไปเจอเป็นไง ต้นไม้ต้นหนึ่ง อ่า เป็นไง ต้นไม้ต้นนั้นกำลังจะเหี่ยวตาย อ่า นั่นก็เป็นข้อมูลเหมือนกัน อ่า ต่อไป การได้ยิน การฟัง ข่าวจากวิทยุ การจากโทรทัศน์ อ่า ต่อไป ประเภทของข้อมูล ข้อมูลที่เป็นอักขระ อ๋อ คือข้อมูลที่ประกอบด้วย พยัญชนะ หรือข้อมูลที่ลักษณะต่างๆที่อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้นะ อ่า เป็นตัวเลข แต่นะครับ ตัวเลขที่ไม่สามารถคำนวณ อ่า ที่ไม่สามารถใช้ในการคำนวณนะครับ ข้อมูลที่เป็นอักขระนี่ก็คือข้อมูลที่เป็นตัวพยัญชนะ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ อาจจะเป็นตัวเลข ที่นี้ไม่ใช่ตัวเลขที่ใช้ในการคำนวณ เช่น บ้านเลขที่ อ่า ป้ายทะเบียนรถ อ่า คงไม่มีใครแล้วมานั่งบวกป้ายทะเบียนรถกันใช่ไหมครับ และไม่มีใครมานั่งบวกป้ายทะเบียนบ้านกัน อ่า นี่คือข้อมูลที่ ไม่สามารถเอามาใช้ในการคำนวณ อ่า นะครับ อยู่ในประเภทของข้อมูลอักขระ เช่น ส่วนอีกครั้งนะครับ พยัญชนะ สัญลักษณ์ บ้านเลขที่ ทะเบียนรถ ต่อไปข้อมูลเป็นตัวเลข คือข้อมูลประกอบด้วย ศูนย์ถึงเก้า อ่า ที่เราสามารถนำมาคำนวณได้ อ่า เช่น คะแนนสอบในแต่ละวิชา อ่า นะครับ ต่อไปข้อมูลภาพนะครับ ข้อมูลเป็นรูปภาพซึ่งอาจจะเป็นทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว อ่า จากโทรทัศน์ จากคอมพิวเตอร์ของเรา อ่า จากการใช้โทรศัพท์ อ่า ข้อมูลภาพนะครับ อืม ต่อไป ข้อมูลเสียง อืม ข้อมูลเสียงคือข้อมูลที่ได้ยิน อ่า จากวิทยุ หรือว่าอะไรอีก วิทยุอะไรอีก อะไรอีก การพูด อ่า การพูดของเพื่อนบ้าน หรือการพูดของเพื่อนของเรา หรือว่าการพูดโต้ตอบกับพ่อแม่ หรือว่าบุคคลภายในบ้านเราก็คือข้อมูลเสียง อ่า ต่อไป การรวบรวมข้อมูล อ่า การรวบรวมข้อมูลนะครับ หมายถึงวิธีการดำเนินการต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลมา เช่น การสังเกต อ่า การที่เราเดินไปปุ๊บ เราไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มีความใหญ่ อ่า และสวยสง่ามาก เราอยากรู้ว่า เออ ต้นไม้ต้นเนี้ย ชื่อต้นไม้ว่าต้นอะไร อ่า โดยที่เราไม่รู้ชื่อของมันนะครับ เราก็สังเกตปุ๊บ เราก็สัมภาษณ์ สอบถาม ผู้คนบริเวณนั้น อ่า ว่าต้นไม้ต้นเนี้ยมันชื่อต้นอะไร อืม อยู่มานานหรือยัง ทำไมสวยจังเลยนะครับ ต่อไปพอได้ข้อมูลมาแล้วปุ๊บว่าชื่อต้นไม้ต้นอะไรปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ไปไง ไป search หาในอินเทอร์เน็ต อ่า ในหัวข้อที่สามก็คือการรวบรวมข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมไว้แล้ว อ่า เราไป search หาในอินเทอร์เน็ตว่าต้นไม้ต้นเนี้ยชื่อต้นไม้ว่าชื่อต้นอะไร ลักษณะเป็นอย่างไร อ่า ทำไมสวยและก็ใหญ่ อ่า นะครับ แล้วก็ยังไงอีก ต่อไป ประโยชน์ ประโยชน์เนี่ยที่เราได้จากการรวบรวมข้อมูลเนี่ย เราได้ประโยชน์อะไรบ้าง อ่า เป็นไง ได้ข้อมูลที่ตรงตามจุดประสงค์ ได้ข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ และมีแหล่งที่มาชัดเจน เก็บไว้ใช้ประโยชน์ต่อไป สมมุติเลยว่าเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง เราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่เราจะซื้อมาเลี้ยงเลยโดยที่เราไม่หาข้อมูลก็ไม่ได้ถูกไหม เราต้องศึกษาก่อนว่าสัตว์เลี้ยงชนิดนี้ที่เราจะเลี้ยงเนี่ยครับ อาศัยอยู่ในบริเวณแบบไหน กินอาหารประเภทไหน เป็นไงครับ แล้วก็ลักษณะนิสัยของมันดุร้ายหรือว่าเป็นไงเป็นมิตร อ่า หรือเปล่า อืม การเป็นอยู่ การกิน การกิน และลักษณะนิสัยของมันว่าเป็นยังไง อ่า ต้องศึกษาก่อนจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่ง อ่า เราต้องหาข้อมูล อ่า เช่น บางคนชอบหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไร อ่า การจะแบบหาข้อมูลเกี่ยวกับ การเรียน อ่า เราศึกษาว่า เออ เนี่ย เราจะเรียน เราจะเรียนต่อที่เนี้ย อ่า เราควรเข้าสายไหนดี อ่า เราเก่งวิชาอะไร อย่างเงี้ย เงี้ยครับ ว่าเราจะไปทางสายไหน อ่า ว่าเราเก่งวิชาอะไร ถนัดวิชาอะไร หรือว่ารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอะไรอีกอะ บางคนเลี้ยงปลากัด ฮ่า ช่วงนี้เป็นช่วงฮิตปลากัดนะครับ อ่า คนเลี้ยงปลากัด อ่า เลี้ยงปลากัด อ่า เคยมีนักเรียนนะครับ บอกคุณครูถามคุณครูว่า ครูวิเฟยครับ เลี้ยงปลากัดหรือเปล่า อ่า คุณครูเลี้ยงครับ คุณครูเลี้ยง ครูชอบเลี้ยงปลากัด อ่า ครูก็ไปหาข้อมูลว่า เออ ปลากัดชนิดเนี้ยที่คุณครูเลี้ยงเนี่ยครับ เป็นสายพันธุ์ไหน อ่า กินอาหารประเภทไหน เลี้ยงไว้ในภาชนะแบบไหน อ่า และให้อาหาร เวลาไหน อ่า และเป็นไงปลากัดเป็นปลากัดเป็นลักษณะที่แบบดุใช่ไหม เลี้ยงรวมกันไงครับ กัดกันแน่นอนเลยใช่ไหมครับ ต้องแยก อ่า บางคนไม่หาข้อมูลมาก่อนเลี้ยงปลากัดรวมกันปุ๊บ ยังไงครับ กัดกันวุ่นเลยครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องหาข้อมูลเนี่ยครับ คือประโยชน์ ของการหาข้อมูลนะครับ อ่า ต้องศึกษา ในทุก ในสิ่งที่เราต้องการจะเลี้ยง อืม ต้องการจะทำ อ่า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ เป็นไง ออกมาเป็นยังไงครับ สมบูรณ์ อ่า สัตว์เลี้ยงเราก็ไม่ตายนะครับ ได้หาข้อมูลที่แบบชัดเจนมาเลย อ่า ต่อไป แบบฝึกหัดท้ายคาบนะครับ แบบฝึกหัดท้ายคาบ วันนี้นะครับ แบบฝึกหัดท้ายคาบครูให้ทำเกี่ยวกับให้นักเรียนหาข้อมูลของสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนชอบ วาดรูปและเขียนอธิบายบอกข้อมูลของมัน อ่า ตัวอย่างนะครับ คุณครูชอบปลากัดไง ที่ครูบอกเมื่อกี้ อ่า บอกครูชอบปลากัด ครูก็ อ่ะ เลี้ยงปลากัด ตัวอย่างนะครับ อ่า นี่คือปลากัดที่ครูชอบมาก อ่า อาหารของปลากัดคืออะไร บอกมาเลยว่าลูกน้ำใช่ไหม อ่า บางคนนะครับให้กินอะไรไรแดงก็ได้ใช่ไหม บางคนก็ให้กินลูกน้ำ บางคนก็ให้กินไรแดง บางคนก็ให้กินไรแดงแช่แข็ง บางคนก็ให้กินลูกน้ำอัดเม็ด อ่า ลักษณะที่โดดเด่นของปลากัดคืออะไรครับ สีสันสวยงามแน่นอนเลยครับ และอีกอย่างนึงปลากัดเป็นปลากัดเป็นปลาที่ทน ทนมาก เป็นปลาที่ทนมาก อึดแล้วก็ทนมากครับ อืม และอุปกรณ์ในการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงปลากัดเลี้ยงในไหน เลี้ยงในขวด ในโหลก็ได้นะครับ แต่ศัตรูของปลากัดที่แท้จริงคืออะไรรู้ไหมครับ จิ้งจกนะครับ คือจิ้งจก อ่า คุณครูเคยเลี้ยงปลากัดแล้วคุณครูไม่ได้เป็นไงครับ เลี้ยงในโหล โหลใหญ่เลย อ่า เลี้ยงโหลใหญ่เลยปุ๊บ เป็นไงครูก็แบบไม่ได้ศึกษาข้อมูลนั้น ครูยัง ครูยังเด็ก อ่า ครูไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่า เออ จิ้งจกจะมากิน เพราะเมื่อก่อนอ่ะ คุณพ่อ พ่อ คุณพ่อของครูเนี่ยครับ บอกว่า เออ เลี้ยงปลากัดให้เลี้ยงไว้ในขวดนะ อืม ปากขวด ขวด ขวดที่แบบปากขวดเล็กๆอ่ะ อ่า เพื่อป้องกันการมากินของจิ้งจก นั่นครูไม่รู้ไงครับ ครูเลี้ยงในขวดโหล โหลใหญ่เลยครับ เลี้ยงมาปุ๊บ เออ พอตอนเช้าครับ ปลากัดคุณครูหายไปแล้วครับ หายไปเลย ไม่ทราบว่าจิ้งจกกินหรือว่ามันกระโดด แต่ถ้ามันกระโดดออกมาจากไหจากโหลนะครับ มันก็ต้องอยู่ถูกไหม อืม แต่นี่คือไม่เจอซากศพเลยครูคิดว่าจิ้งจกคงลากไปกินแล้วครับ อืม ปลากัดเป็นศัตรูร้ายของจิ้งจก จิ้งจกนี่คือแบบของชอบเลยนะครับ ของชอบจิ้งจกนี่คือชอบกินปลากัดแน่นอนเลยของชอบของจิ้งจกคือปลากัดนะครับ สิ่งสำคัญเลยควรเลี้ยงในที่ที่แบบ อ่า ปากขวดเล็กๆ หรือว่าในโหลได้หาอะไรมากั้นไว้ อ่า แต่ถ้าสมมติว่าเลี้ยงในขวดมันไม่ค่อยสวยงามถูกไหม ถ้าเป็นปลากัดที่เอาไว้กัด ไว้กัดกันอ่ะ ส่วนมากเขาเลี้ยงไว้ในขวดโหล อ่า ไว้ในขวด อ่า แต่ปลากัดประเภทสวยงามสมัยเนี้ย อ่า พวกแบบกาแล็กซี่ อ่า ปลากัดกาแล็กซี่ อืม ปลากัดนีโม่ อ่า ปลากัดหูช้างใช่ไหม เขาจะเลี้ยงแบบสวยงามนะครับ ต้องการโชว์ อ่า ก็เลี้ยงไว้ในขวดโหล อ่า ขวดโหลเป็นไง มี มีความกว้าง อ่า ความกว้างอีก ก็หา เอ่อ พวกลวด หรือว่าแบบมุ้ง อ่า ตัดมา มาปิด แล้วก็รัดยางไว้ก็ได้ เพื่อไม่ให้จิ้งจก เป็นไง ไปกิน อ่า นี่ อ่า นี่ไป ไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว กลับ กลับมาก่อน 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 <laughs> กลับมาก่อน อ่า เพราะครูก็ศึกษาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เลี้ยงควรวิธีการป้องกันจากจิ้งจกป้องกันยังไง อ่า ครูก็เข้าหามุ้ง อ่า ตาข่ายนะครับ ผูกไว้ที่ปาก ปากโหล อ่า หรือว่าเลี้ยงในขวดก็ได้นะครับ อืม เพื่อป้องกันจิ้งจก ต่อไป อุปนิสัยปลากัดเป็นปลากัดที่ดุ อ่า ดุไหมครับ เลี้ยงรวมกันได้ไหม เลี้ยง เลี้ยงรวมกันเหมือนกับปลาทองได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ ปลากัดเลี้ยงรวมกันแบบนั้นไม่ได้นะครับ เป็นไงครับ กัดกันวุ่นแน่นอนเลยนะครับ อ่า อุปนิสัยของมัน เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาข้อมูลของมันก่อนนะครับ ว่ามันกินอะไร อ่า อุปกรณ์ในการเลี้ยงของมันคืออะไร แล้วก็อุปนิสัยเป็นยังไง อ่า ตัวอย่าง อ่า บางคนว่า อ่า ต้องเป็นปลากัดอย่างเดียว ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เป็นสุนัขก็ได้ เป็นแมวก็ได้ อ่า อาหารของแมว ที่บ้านเรา เราเลี้ยงแมว อ่า แมวกินอะไรครับที่บ้าน อ่า สุนัขเรา สุนัขของเรากินอะไรครับที่บ้าน อ่า ลักษณะที่โดดเด่นของสุนัขของเราเป็นยังไง ตัวเล็ก น่ารัก อ่า ขี้อ้อนหรือเปล่า อ่า แมวขี้อ้อนหรือเปล่า อ่า ต่อไป อุปกรณ์ในการเลี้ยง อ่า อุปกรณ์ในการเลี้ยงของเราสุนัขเนี่ย มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ในการเลี้ยง อ่า แมวมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ในการเลี้ยงนะครับ ถ้าแต่ถ้าแมวนี่ครูรู้เลยครับ ต้องมีครับ ต้องมีทรายครับ ไม่งั้น ไม่งั้นแบบเหม็น เหม็นแน่นอนครับ <laughs> ต้องมีทรายนะครับ ให้ ให้แมวไว้ถ่ายครับ เอาไปเลี้ยงไว้ในบ้านครับ อ่า อุปนิสัยของแมวเรา อ่า อุปนิสัยของสุนัขของเรา ให้วาดรูปมา อ่า ลงในสมุดวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ แล้ว เสร็จแล้วนะครับ อ่า ส่งให้ครูเปิดเทอม หรือว่าทำแล้วปุ๊บถ่ายลงในไลน์ห้องเลยนะครับ อ่า ห้องของเราเองว่า เออ เนี่ยทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายลงในไลน์ อ่า ในไลน์ห้องของเราเองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะไปแอบดูนะครับ ตามห้องต่างๆนะครับ ว่าคนไหนทำส่งมาบ้างนะครับ อ่า ทุกวันนี้ครูก็แอบดูอยู่นะครับ อาทิตย์ที่แล้วครูก็แอบดูนะครับ ว่าใครทำไม่ทำนะครับ อ่า สุดท้ายนี้นะครับ ก็จบ การนำเสนอ อ่าวิชาคอมพิวเตอร์ในการเรียนออนไลน์อ่า ก็ให้นักเรียนทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ งดออกไปในพื้นที่เสี่ยงเพื่อ save ตัวเราเองนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้เรามาเจอกันตอนเปิดเทอมได้เจอตอนเปิดเทอมนะครับอ่า ตอนนี้ก็คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย